ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับการใช้งานขั้นพื้นฐานนะครับบนตัวเครื่อง PlayStation ห้า นั่นเองนะครับซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะทำไว้นะครับให้สำหรับมือใหม่นะครับที่เพิ่งเริ่มใช้งานเครื่อง PlayStation นะครับได้ลองเข้ามาดูกันนะครับส่วนใครที่เคยเล่น พี เอส สี่ อยู่แล้วนะครับก็จะใช้งานไม่ยากนะครับเพราะว่าระบบนะครับแล้วก็หน้าเมนูเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายกันมากนะครับแต่ว่าผมคิดว่าคลิปนี้นะสำหรับมือใหม่ผมคิดว่าอาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมก็จะแนะนำขั้นพื้นฐานคร่าวๆเกี่ยวกับการเปิดปิดเครื่องให้ถูกวิธีนะครับแล้วก็การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรือว่าเกี่ยวกับตั้งค่าพื้นฐานต่างๆบนตัวเครื่องแล้วกัน จริงๆก่อนหน้าเนี่ยผมเคยทำลงแล้วนะคลิปนึงแต่ว่าคลิปนั้นรู้สึกว่าเสียงค่อนข้างที่จะก้องมันเลยฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำลงให้ดูแบบ ชัดๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับยังไงเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับโอเคครับแล้วก็ขั้นตอนแรกนะครับหลังจากที่เรากดปุ่ม power เปิดตัวเครื่องมาเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาเจอกับหน้านี้นะครับซึ่งนะครับเขาจะเขียนว่าให้กดปุ่ม พี เอส ตรงจอยนั่นเองนะครับที่เป็นโลโก้นะครับอยู่ตรงกลางนะครับให้เรากดเปิดหนึ่งทีนะครับกดลงไปหนึ่งทีแล้วเขาจะทำการจับสัญญาณ พอจับสัญญาณเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะเด้งมาที่หน้านี้คำว่า user หนึ่งแล้วก็เพิ่มผู้ใช้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมต้องแจ้งก่อนสำหรับใครที่เป็นเครื่องมือหนึ่งเพิ่งแกะกล่องนะครับหลังจากที่เรากดเปิดเครื่องแล้วถ้าเรากดจอยเนี่ยมันจะไม่สามารถทำการเชื่อมต่อสัญญาณกันได้นะครับให้เราเอาสาย ยู เอส บี Type C นะครับหรือว่าสายชาร์จจอยที่เขาให้มานะครับเสียบเข้ากับตัวจอยนะครับแล้วก็เสียบเข้ากับตัวเครื่องนะครับเพื่อทำการลิงก์สัญญาณกันพอเราเสียบสายเข้าเรียบร้อยนะครับให้เราทำการกดปุ่ม พี เอส นะครับถึงจะจับคู่ได้นะครับ พอจอยทำการจับคู่กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็ถอดสายออกได้เลยครั้งต่อไปแล้วก็ไม่ต้องทำแล้วครับ พอขึ้นมาหน้านี้นะครับให้เราเลือกมาที่คำว่า user หนึ่งเลยเรากดตกลงเข้าไปได้เลยโดยการกดกากบาทนะครับ โอเคพอเรากดกากบาทเข้ามาแล้วนะครับอันดับแรกเลยนะครับที่ผมอยากแนะนำให้ทำนะครับคือเข้าไปเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับโดยการกดเลื่อนขึ้นไปนะครับเป็นรูปหารูปฟันเฟืองนะครับตรงนี้นะครับที่เป็นคำว่าตั้งค่านะครับแล้วก็กดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้วปุ๊บก็จะมาตรงคำว่าเครือข่ายนะครับที่เป็นรูปโลกนะครับเราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับอันนี้คือการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ใครที่มีสายแลนก็สามารถเสียบสายแลนใช้งานได้ทันทีนะครับพอเราเด้งเข้ามาหน้านี้ให้มาตรงคำว่าการตั้งค่านะครับ พอเรามาเจอหน้าคำว่าการตั้งค่านะครับให้เลื่อนมาทางขวามือนะครับแล้วก็ลงมาอันล่างนะครับตั้งค่าการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ พอเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตพอเรากดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นชื่อ user Wi-Fi ที่เราต้องการจะเชื่อมต่อเราก็เลือกได้เลยสมมุติอ่ะผมต้องการจะเข้า user Wi-Fi นี้ผมก็กดกากบาทเข้าไป พอกดเข้ามาแล้วปุ๊บมันจะขึ้นให้เราใส่เอ่อ password ของรหัส Wi-Fi นั่นเองแล้วก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วก็กดตกลงนะครับหลังจากนั้นเราก็รอเขาทำการจับคู่สัญญาณกันสักครู่หนึ่งแล้วเราก็กดออกมาได้เลยครับ แล้วก็ต่อมานะครับที่อยากให้ทำนะครับคือการตั้งค่าหน้าจอนะครับตั้งค่าภาพนะครับให้เลื่อนลงมาตรงคำว่าหน้าจอและวิดีโอนะครับ ก็กดเข้ามาได้เลย แล้วก็ลงมาที่คำว่าหน้าจอนะครับพอลงมาที่คำว่าหน้าจอแล้วปุ๊บให้เลื่อนไปทางขวาครับตรงคำว่าปรับพื้นที่แสดงผลนะครับ โอเคพอเราเข้ามาตรงนี้แล้วปุ๊บอ่ะอย่างตอนนี้ของผมปรับไว้แล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่เปิดเครื่องครั้งแรกนะครับบางทีหน้าจอมันจะไม่เต็มนะครับมันจะเหลือขอบไว้แบบนี้นะครับ ให้เราทำการนะครับกดขยายภาพให้เต็มหน้าจอวางให้พอดีกับหน้าจอนะครับเราอย่าไปวางให้มันใหญ่เกินนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเล่นเกมอ่ะเออมันจะล้นอ่าภาพมันจะล้นจอพอเรากดเสร็จแล้วเราก็กดตกลงนะครับกดออกมาได้เลย แล้วก็ข้างล่างนะครับจะเป็นหรี่แสงหน้าจอเมื่อไม่ได้ใช้งานนะครับหรี่แสงหน้าจอหมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้แตะจอยหรือว่าไม่ได้ยุ่งกับตัวเครื่องเนี่ยภายในสิบห้านาทีเนี่ยไฟที่หน้าจอมันจะหรี่ลงมันจะคล้ายๆกับโหมดพักเครื่องนะครับมันจะไฟมันจะมืดลงนะครับถ้าเราต้องการให้นานกว่านี้นะครับเราก็กดได้มาเป็นสามสิบนาทีหรือว่าเราต้องการจะให้แค่ ห้านาทีก็ได้นะครับถ้าเราไม่ได้ยุ่งกับตัวเครื่องภายในห้านาทีเนี่ยหน้าจอก็จะทำการ drop แสงลงนะครับเหลือถ้าใครนะครับไม่ต้องการให้แสงมัน drop ลงนะครับก็เลื่อนไปตรงคำว่าไม่หรี่แสงนะครับแต่อันนี้ผมจะตั้งไว้นะครับตามค่าโรงงานนะครับคือสิบห้านาทีนะครับ โอเค ต่อมานะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้เปลี่ยนภาษาในตัวเครื่องนะครับถ้าใครที่ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับให้เข้ามาตรงคำว่าระบบนะครับกดเข้ามาที่ระบบนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาตรงคำว่าภาษานะครับหรือว่าข้างล่างคำว่า เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เลื่อนมาทางขวานะครับมาตรงหัวข้อแรกเลยนะครับภาษาของคอนโซลนะครับเรากดเข้ามาได้เลยแล้วก็เลือกภาษาที่เราต้องการนะครับส่วนใครที่ถนัดภาษาอังกฤษก็แล้วแต่นะครับแต่ผมค่อนข้างจะถนัดภาษาไทยมากกว่านะครับเราก็เลือกเข้าไปได้เลยพอเราเลือกเสร็จแล้วเราก็กดย้อนกลับมาได้เลย ส่วนนะครับปุ่ม Home นะครับปุ่ม พี เอส ตรงกลางจอยนะครับเราสามารถใช้กดออกจากหน้าหลักของเมนูต่างๆได้ทั้งหมดนะครับอย่างสมมติผมอยู่หน้านี้แต่ผมต้องการที่จะเคลียร์ออกมาหน้าหลักก็โดยการทำการกดปุ่ม Home หรือว่าปุ่ม พี เอส หนึ่งครั้งนะครับจะเป็นปุ่มที่มีโลโก้อยู่ตรงกลางจอยนะครับกดหนึ่งทีนะครับมันจะเด้งออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็กดตรงคำว่าหน้าหลักนะครับเขาก็จะเด้งออกมาให้เราที่หน้าหลักเลยทันทีนะครับ ทีนี้นะครับเราลองไปตั้งค่าเสียงกันดูบ้างนะครับอ่าก็เข้ามาที่การตั้งค่านะครับการตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็การตั้งค่าเสียงนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับมันจะมีเสียงไมโครโฟนนะครับคือจอย พี ห้า เนี่ยมันจะมีไมค์ในตัวนะครับเราสามารถทำการเปิดปิดไมค์ได้นะครับ ก็คือว่าอ่าอย่างเสียงไมโครโฟนนะครับตอนนี้อ่าสถานะเปิดอยู่นะครับเราก็เปิดแล้วผมแนะนำให้เปิดไว้นะครับแต่ถ้าเราต้องการที่จะปิดโดยที่เราไม่เข้ามาตั้งค่าตรงนี้นะครับ ให้เรากดมันจะมีปุ่มเล็กๆนะครับมันจะมีปุ่มเล็กๆนะครับที่อยู่ข้างล่างโลโก้ พี เอส นะครับให้กดหนึ่งทีนะครับแล้วไฟมันจะติดนะครับอันนี้คืออ่าเขาตัดสัญญาณไมค์นะครับไมค์ที่ตัวจอยจะไม่สามารถใช้ได้นะครับแต่ถ้าเรากด กดเปิดนะครับ ไฟมันจะหายนะครับ อันนี้เวลาเราเล่นออนไลน์เราก็สามารถคุยผ่านจอยได้เลยนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับ เบื้องต้นนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้แนะนำอะไรมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ความดังของเสียงนะครับ ข้างล่างสุดนะครับ ความดังของเสียงคือที่ตัวจอยเนี่ยจะเหมือนกับจอยของ พี เอส สี่ นะครับ ก็จะมีลำโพงนะครับ เราสามารถปรับระดับความดังของลำโพงที่ตัวจอยได้นะครับ ก็เอาที่เราต้องการเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ ผมลืมบอกนะครับ ผมแนะนำให้ไปสมัคร User ไอ ดี ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่วนใครที่เคยมี User ไอ ดี ของ PlayStation สี่ อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถนำมาใช้กับเครื่อง PlayStation ห้า ได้นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็ทำการออกมาสมัครนะครับ โดยการกดออกมาที่หน้าจอหลักนะครับ แล้วก็มาตรงคำว่า PlayStation Store นะครับ เรากดเข้ามาเลยแล้วมันจะขึ้นให้เรา Create Account ใหม่นะครับคืออันนี้ผมยังไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ มันเลยขึ้นว่าออฟไลน์อยู่นะครับสำหรับใครที่สมัครไม่รู้วิธีการสมัครนะครับ ลองเลื่อนดูในช่องผมนะครับ ก็จะมีคลิปเก่าๆที่ผมเคยทำไว้อยู่นะครับผม อันนี้ก็จะเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าต่อมานะครับ ต่อมาจะเป็นวิธีการใส่แผ่นเล่นเกมนะครับ การใส่แผ่นเล่นเกมนะครับ เราก็สามารถทำการใส่แผ่นไปได้เลยนะครับ โดยวิธีการใส่แผ่นถ้าเครื่องเราตั้งอยู่แนวตั้งนะครับ ให้หงายหน้าแผ่นออกแบบนี้นะครับ บางคนไปใส่แบบนี้นะครับ พอไปใส่แบบนี้เนี่ย ข้อมูลมันจะไม่อ่านแผ่นให้เรานะครับ เราต้องใส่หงายนะครับ แล้วก็ผมจะแจ้งเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับแผ่น PlayStation สี่ นะครับ สามารถนำมาเล่นบนเครื่อง พี เอส ห้า ได้นะครับ รวมไปถึง จอยนะครับ จอยที่เป็นของ PlayStation สี่ นะครับ ก็สามารถนำมาใช้บนเครื่อง PlayStation ห้า ได้เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็หลังจากที่เราใส่แผ่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่าครับ แล้วก็หลังจากที่เราทำการใส่แผ่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไฟล์เกมมันก็จะเด้งขึ้นมาที่หน้าหลักอย่างนี้นะครับแล้วก็สามารถกดกากบาทนะครับ เข้าตัวเกมไปได้เลยนะครับอ่าอันนี้ผมก็จะไม่กดเข้าไปนะครับ อันนี้ผมก็จะเทสเบื้องต้นให้ดูวิธีนะครับ แล้วก็การเอาแผ่นออกนะครับ การเอาแผ่นออกเราสามารถทำได้ทั้งตัวจอยแล้วก็ทั้งตัวเครื่อง แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ผมจะแนะนำให้ใช้จอยนะครับ ควบคุมทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดเครื่อง หรือว่าการถอดแผ่นออกนะครับ โดยการกดปุ่ม Option อ่าถ้าปุ่ม Option ของจอย PlayStation ห้า ก็จะเป็นสามขีดบนนะครับจะเป็นอยู่สามขีดบนขวามือนะครับ เป็นปุ่มเล็กๆที่มีสามขีดนะครับ ให้กดหนึ่งทีนะครับ พอเรากดหนึ่งทีนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ ตรงคำว่าถอดดิสออกนะครับ เรากดกากบาทออกมาได้เลย พอเรากดกากบาทออกมาปุ๊บเนี่ย แผ่นเขาก็จะคลายเด้งออกมาเองอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งกับตัวเครื่องเลยนะครับ การเอาแผ่นออกนะครับ ส่วนพอเราเอาแผ่นออกแล้วนะครับ บางคนเห็นไฟล์ค้างอยู่นึกว่าเข้าเล่นได้ อันนี้เราเข้าเล่นไม่ได้นะครับ เราต้องใส่แผ่นทุกครั้งนะครับยกเว้นเราซื้อ digital download นะครับ เราถึงจะทำการเข้าเล่นโดยที่ไม่ต้องใส่แผ่นได้นะครับเพื่อนๆ ส่วนวิธีถ้าเราต้องการที่จะลบไฟล์เกมออกนะครับ ก็ให้กดปุ่มสามขีดเหมือนเดิมนะครับ ปุ่มเล็กๆด้านบนนะครับ กดหนึ่งทีนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงคำว่าลบนะครับ มันก็จะลบข้อมูลไฟล์เกมอันเก่าของเราออกไปนะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่าแล้วก็ทีนี้มาถึงขั้นตอนการปิดเครื่องนะครับ วิธีการปิดเครื่องนะครับ ให้เรากดปุ่ม พี เอส หนึ่งที อันนี้จะต่างกับเครื่อง PlayStation สี่ นิดหน่อยนะครับ วิธีการปิดเครื่องของ PlayStation ห้า นะครับ ให้เรากดแค่ทีเดียวนะครับ กดปุ่มตรงกลางจอยนะครับ ที่เป็นโลโก้ พี เอส นะครับ กดแค่หนึ่งที พอกดหนึ่งทีแล้วมันจะเด้งแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นของ พี เอส สี่ เราต้องกดค้างนิดนึงนะครับ แต่ว่าของ พี เอส ห้า กดแค่ทีเดียว พอเรากดขึ้นมาแล้วปุ๊บนะครับ พอกดเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เราเลื่อนมาหลังสุดเลยนะครับ ตรงคำว่าโหมดพลังงานนะครับ ให้เรากดเข้ามาได้เลยนะครับ พอเรากดเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ตรงคำว่าปิด พี เอส ห้า นั่นเองนะครับ ก็เป็นอันว่าปิดเครื่องเสร็จเรียบร้อย แต่ก็อยากจะฝากเพิ่มเติมไว้อีกนิดนึงนะครับ การปิดเครื่องเนี่ย อันนี้ผมจะย้ำตั้งแต่สมัย พี เอส สี่ แล้วนะครับ ทุกครั้งนะครับที่ปิดเครื่องนะครับ เพื่อนๆ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆดีกว่าอ่าครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับ ทุกครั้งที่เราปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะกดปิดเครื่อง โอเค ตอนนี้ผมกดปิดเครื่องเรียบร้อยนะครับ เราต้องรอให้ไฟตรงนี้ดับก่อนทุกครั้งนะครับ ค่อยถอดปลั๊กนะครับ มันจะมีไฟแสดงสถานะนะครับกำลังทำงานให้เราดูอยู่นะครับ เนี่ยบางทีหน้าจอทีวีดับก่อน บางคนนึกว่าโอเคเรียบร้อยดึงปลั๊กออกเลย มันจะทำให้ระบบภายในเนี่ย ถ้าเราทำบ่อยๆ หรือว่าทำสะสมเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับ พอไฟสีขาวมันหยุดกระพริบนะครับ ทีนี้ก็เป็นอันปิดเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถถอดปลั๊กออกได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ส่วนวิธีการเปิดเครื่องนะครับ เราสามารถกดได้ทั้งที่ปุ่ม power ที่อยู่ตรงหน้าเครื่องหรือว่ากดปุ่ม พี เอส ที่จอยหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือปุ่มตรงกลางนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ พอไฟที่จอยติดนะครับ ไฟที่ตัวเครื่องก็จะติดตามนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ภาพก็จะรันขึ้นหน้าจอทีวีอัตโนมัตินะครับ นี่เลย อันนี้ก็คือเปิดเครื่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคครับเพื่อนๆผมก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็จะแนะนำแค่พื้นฐานนะครับ การใช้งานเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ส่วนลึกยังไงใครต้องการเอ่อที่จะรู้ลึกกว่านี้ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ อันนี้ผมก็ทำไว้ให้มือใหม่หรือว่าลูกค้าผมนะครับ ที่เป็นมือใหม่นะครับ เพราะว่าบางทีคนไม่เคยใช้งานมาก่อนอย่างเงี้ยพอซื้อเครื่องจากผมไปเนี่ย ผมก็จะแปะลิงก์การใช้งานตามไปด้วยเลย คือเวลาเราบอกแต่ถ้าไม่เห็นภาพประกอบอ่ะมันก็จะไม่เก็ตนึกออกป่ะแต่ถ้านี้ผมทำคลิปไว้อย่างเงี้ยดูคลิปไปด้วยแล้วก็ทำตามไปด้วยมันค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายกว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ครั้งหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีกเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ